สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับเป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับมัดรวมสี่หน่อยนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่ ยี่สิบหกนะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้สูตรเม็ดเดียวของเราสายรูดสายรูดถือว่ามานะครับมาตรงรอบนะครับพี่ๆแต่ว่าสายเจาะ สายเจาะไม่มาเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับมาแค่สายรูดนะครับผม เมื่อวานนี้ผมให้วิ่งเจ็ดนะครับรูดสี่ไปเจ็ดนี้ไม่มานะครับ เจ็ดไม่มาเนาะหนึ่งมาแทนนะครับผม เฉพาะกิจนะครับเก้าหนึ่งแปดศูนย์สองนะครับของเราไม่มีนะครับ รอบพิเศษศูนย์สองหกสามสองนะครับของเราก็ไม่มีสองเดินดีมากๆเลยนะครับ ปกติอันนี้รอบพิเศษนะครับผู้ผิดเนาะปกตินะครับหกสามสี่กับหนึ่งสองนะครับสองมาอีกแล้วนะครับของเรานะครับใครวิ่งรูดที่สี่นะครับในรอบปกติเข้าไปที่สามสี่นะครับ อันนี้สายรูดนะครับสายเจาะไม่มานะครับสายรูด วี ไอ พี เก้าสามแปดห้าหนึ่งนะครับของเราก็มีเนาะสรุปแล้วมาแค่รอบเดียวนะครับพี่ๆก็คือรอบปกติ วี ไอ พี นั้นหลุดนะครับต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับเมื่อวานนี้ มาตัวเจาะให้เราก็ไม่ได้นะครับเนาะ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับไปรับชมกันต่อนะครับพี่ๆชื่นชอบแล้วยังไงค่อยตามนะครับ วันนี้ที่ผมได้นะครับ สายวิ่ง สายวิ่งผมให้ไปที่เลขห้านะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขเจ็ด เน้นปกติ ลอง วี ไอ พี นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับผมเนาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับ หรือใครไม่ชอบเจ็ดนะครับก็ห้ามาประกบคู่ได้นะครับกว่าจะเป็นห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับประมาณนี้ เลขสามตัวผมให้ไปที่เลขสี่นะครับหลักร้อย ก็จะเป็นสี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่วิ่งห้าลูดเจ็ดนะครับก็ขอให้มาเฮงๆในตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาตรงรอบนะครับก่อนออกไปนะครับน้องแอดขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ